สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะ เป็นช่วงโปรโมชั่น EP ที่ 7 นะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะสวยๆมาให้เลือกชมหลายรายการนะคะ เป็นโปรโมชั่นองค์ละ 100 บาท มีค่าส่ง 50 บาทนะคะ ทั้งปลายทางและโอนนะคะ ถ้าพี่ๆนะสนใจองค์ไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะ จะเป็นเบอร์โทร 062 นะคะ 6642241 นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0626642241 เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่12นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่19นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่20นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่37นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่43นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่44นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่45นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่45นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่46นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่46นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่47นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่47นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่48นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่48นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่49นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่49นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่50นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่50นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่51นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่51นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่52นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่52นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่53นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่53นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่54นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่54นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่55นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่55นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่56นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่56นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่57นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่57นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่58นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่58นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่59นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่59นะคะ ต่อไปก็เป็นรายการที่60นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่60นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่61นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่61นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่62นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่62นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่63นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่63นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่64นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่64นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่65นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่65นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่66นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่66นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่67นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่67นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่68นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่68นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่69นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่69นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่70นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่70นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่71นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่71นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่72นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่72นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่73นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่73นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่74นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่74นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่75นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่75นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่76นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่76นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่77นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่77นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่78นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่78นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่79นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่79นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่80นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่80นะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะถ้าพี่ๆนะคะสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะก็จะเป็นเบอร์โทร062นะคะ664 2241นะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะก็จะเป็นเบอร์062 664 2241เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะมีค่าจัดส่งนะคะ50 บาททั้งโอนและปลายทางนะคะ เป็นโปรโมชั่นองค์ละ100 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะวันนี้ขอจบ EP ที่ โปรโมชั่น EP ที่7จ้า